ลูกค้าสวยมากนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้นะคะนี่นะคะ ลูกค้านี้แล้วแบบตัวอย่างนะคะใส่กับหุ่นสวยมากนะคะนี่คนจริงๆใส่ประมาณนี้ อันนี้คือเวลาลูกค้าได้ไป ทรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบทรงแบบฟาร่าสั้นแบบนี้ความยาวประบ่านะใส่ไปทำงานก็สวยนะคะ ใส่ไปแบบประกวดอะไรก็สวยนะคะนี่นะคะ ลูกค้าใส่สวยมงลงปังแน่นะเวลาเราใส่นะคะ สามารถตีลอนเฟอร์ได้อะไรได้นะคะนี่นะคะ ลูกค้าทรงสวยมากเห็นไหมคะให้ดูด้านข้างตีลอนปัดข้างแบบนี้นะคะ ลูกค้าใส่ลอนเบื่อสามารถหนีบตรงได้นะคะ ลูกค้าสมมุติว่าเราใส่แบบไปทำงานอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นแบบสาวแซ่บนิดนึงนะอาจจะแบบเปิดหูนะคะ ติดกิ๊บข้างแบบนี้หรือว่าอาจจะแบบใครจะใส่เจลอาจจะสเปรย์เพิ่มอย่างนี้นิดนึงก็ได้นะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมีหนังศีรษะกว้างนะคะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนแสกซ้ายขวาได้ จะแสกกลางแสกซ้ายแสกขวาได้หมดนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเรามาดูกันนะคะ ลูกค้าว่ามีมีทั้งหมดกี่สีนะคะอ่ะเริ่มต้นจากสีที่นางแบบใส่ตัวนี้นะตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าสวยมาก สมมุติลูกค้าสั่งตัวนี้ไปใช่ไหมคะลูกค้าแจ้งได้เลยนะว่าจะเอาแสกกลางแสกซ้ายแสกขวานะคะมาต่อกันสีที่สองนะคะ สีนี้เนี่ยจะเป็นสี ombre นะคะ ลูกค้าโคนน้ำตาลไล่เฉดมาเป็นแบบสีบลอนด์แบบนี้สีสวยมากนะคะ ลูกค้าใครแบบชอบแบบสีแบบแจ๊ดๆหน่อยสายฝอนะคะ ลูกค้าเอาตัวนี้ไปเลยนะคะรุ่นนี้เนี่ยนะคะเปลี่ยนแสกซ้ายขวาด้วยได้นะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะนี่นะคะ ลูกค้าทรงสวยมากด้านหน้าปัดซ้ายปัดขวาได้ จะแสกกลางแสกซ้ายแสกขวาได้หมดนะคะ ลูกค้ามีหนังศีรษะค่ะมาต่อกันที่สีที่สามนะคะ ลูกค้าสีนี้เนี่ยจะเป็นแบบสีบลอนด์แพลตินัมสีสวยมากนะคะ ลูกค้าใครแบบอยากแบบใส่แล้วแบบดูเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะ ลูกค้าเป็นแบบบลอนด์ทองแบบบลอนด์แพลตินัมแบบนี้นะคะนี่นะคะ ลูกค้าเห็นไหมอ่ะด้านหน้านะเวลาเราใส่ก็แบบปัดข้างปัดซ้ายปัดขวาได้เชิดสวยมากนะความยาวกำลังพอดีใส่ลอนเบิร์นหนีบตรงได้นะคะจะเอาแสกกลางแสกซ้ายแสกขวาได้เลยนะคะต่อกันสีสุดท้ายนะคะลูกค้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีดำ Black Night นะคะลูกค้าซึ่งปัดซ้ายปัดขวาได้เหมือนกันหมดนะทุกสีนะคะเป็นทรงเดียวกันต่างกันที่สีนะคะสามารถทำได้ทุกแบบนะใครชอบดำแพลตินัมนะคะใส่แล้วมงลงแน่นอนสั่งด่วนนะคะลูกค้าปกติ พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะไหมพรีเมียมมากๆนะคะลูกค้าสามารถหนีบได้ลอนได้หมดเลยนะคะใครสนใจนะคะตอนนี้โปรโมชั่นนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสั่งด่วนนะคะก่อนหมดเห็นไหมคะพอใส่กับคนจริงๆก็สวยมากนี่นะคะ ลูกค้านางแบบของเรานะคะน้องกูลใส่แล้วสวยมากนะดูธรรมชาติดูไม่ออกเลยสั่งด่วนนะคะนี่